การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนกับตัวเอง เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเราไม่มีวัน
สิเป็นจิตรกรใหญ่
หนีไปไหนได้ แล้วเราก็คือเรา เราก็คือตัวเอง
<laughs> ค่อยกลับ
เช่นอะไรบ้าง
คอยดูนะสวยด้วย
การลงทุนกับความรู้ เออ เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่า เงินอะมันเข้ามาแล้วก็ออกไป
งามบ่งามก็สร้างแล้ว
แต่ถ้าเราลงทุนความรู้อะ ต่อให้เงินออกไปเราก็สร้างใหม่ได้
ปวด
เพราะเราคือรากฐานของทุกอย่าง เรารู้ว่าเราทำอะไร เรารู้ว่าเราควบคุมอะไรได้ เพราะเราควบคุมตัวเองได้ดีที่สุด เราอ่ะเราจะมีคนที่เรารัก มีสามีหรือภรรยาที่ทำเงินอะไรก็ตามอ่ะ แต่บางครั้งอ่ะ การคาดหวังกับคนอื่นให้ทำหรือให้เป็นในสิ่งที่เราอยากให้เป็นอ่ะ
ปวด สวยสิคะสวยสิ
มัน มันคาดหวังแล้วมันก็ทำให้เราผิดหวังได้ เมื่อเราผิดหวังเราก็
ศิลปะไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
เราก็อาจจะสูญเสียความรักที่เรามีให้คนรอบตัวด้วยนะ
จัดลงไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยการพึ่งพาตัวเองอ่ะดีต่อใจที่สุด
เรามีคนเดียวบนโลกอะต่อให้เกิดอะไรขึ้นก็ตาม ไม่ว่าจะกับใครในชีวิต แต่คนเดียวแล้วคนสุดท้ายที่ยังอยู่กับเราก็คือตัวเราเอง ไม่ใช่ว่ารอบข้างไม่สำคัญนะคะ แต่แค่มองในความเป็นจริงแล้วอะเฮ้ยคนที่ยังอยู่กับเราเสมอก็คือตัวเรานี่หว่า เพราะฉะนั้นดูแลคนคนนี้ให้ดีที่สุด
บึงก่อนบึงก่อนโอ้ยโอเคคือบ่คือกระซังแล้วสวยคือเก่านั่นแหละฝีมืออู้สุดยอดเลยศิลปะวาดลงไปเบ้ยสีก็แบบโอ้โอ้คักแน่เลยวะใครจะจ้างก็มาจ้างนะคะสุดยอดศิลปะไม่มีคำว่าถูกผิดสวยงามเสมอเดี๋ยวเรามารอติดตามติดตามชมสีส้มใส่ด้วยสีส้มอยู่ไหนวะเนี่ย
所以什么特别乐着？
โอ้ยเสร็จแล้วจ้าทุกคนจ้าปุ่นอ่ะเป็นยังไงฝีมือจิตรกรใหญ่อ่ะสุดยอดสุดยอด